ตำนานคนดัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตำนานคนดังวันนี้นะคะ อุ้มจะพาไปย้อนวินาทีที่ปูดำ สรารัตน์นะคะ หลั่งน้ำตาเสียใจค่ะ หลังพลาดมงนางสาวไทยในปี 2529 จาก “ทวีพร คลังพลอย” ค่ะ นางงามขี้เหร่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อย้อนกลับไปนะคะท่านผู้ชมหลายคนคงรู้จักเป็นอย่างดีค่ะสำหรับคุณ “ทวีพร คลังพลอย” นางสาวไทยในปี 2529 ที่มีกระแสโด่งดังโดยเธอได้ฉายาว่า นางสาวไทยที่ขี้เหร่ที่สุดในประวัติศาสตร์ค่ะท่านผู้ชม จากฉายาดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นเมื่อคุณ “ทวีพร คลังพลอย” นะคะ ที่มีทั้งสื่อมวลชนและผู้ชมมากมายค่ะ ต่างคาดหวังว่าคุณสรารัตน์ หลุ่มเรืองวงศ์นะคะ ตัวเต็งในการประกวดในครั้งนั้นเนี่ยต้องได้มงกุฎแน่ๆเลย แต่เมื่อผลประกาศออกมาว่าคุณ “ทวีพร คลังพลอย” ได้เป็นผู้ชนะจึงมีเสียงโห่จากผู้ชมค่ะ และในขณะนั้นนะคะ คุณปูดำ สรารัตน์ค่ะ ก็ได้หลั่งน้ำตาออกมาจากความเสียใจนะคะ หลังจากที่พลาดมงกุฎนางสาวไทยในปี 2529 ค่ะท่ามกลางความไม่พอใจของกองเชียร์นะคะ ที่หวังว่ามงเนี่ยจะลงคุณปูดำ สรารัตน์อย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ โดยในปีนั้นนะคะ คุณทานทิพย์พงสุขเป็นคนสวมมงกุฎให้ค่ะ นับเป็นปีแรกเลยนะคะ และเป็นปีเดียวที่นางสาวไทยเนี่ยในปีที่ผ่านมาสวมมงกุฎให้กับผู้ที่ได้รับตำแหน่งนะคะ ซึ่งคุณ “ทวีพร คลังพลอย” นะคะ เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาลในปีคริสต์ศักราช 1986 ณ กรุงปานามาซิตี้ค่ะ ประเทศปานามานะคะ และไม่สามารถผ่านเข้ารอบใด ๆ ได้ค่ะ ส่วนรองอันดับหนึ่งอย่างคุณสรารัตน์นะคะ ไปประกวดมิสเอเชียแปซิฟิกค่ะ ได้รับตำแหน่งรองอันดับ 2 นะคะ และรองอันดับ 4 ในปีนั้นก็คือนางสาวพัชรีพรจันทร์สว่าง ซึ่งเป็นดารานักร้องในกลุ่ม 18 กะรัตค่ะ และมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่อง 18 กะรัตนั่นเองค่ะ แต่วันนี้ค่ะท่านผู้ชมทุกคนที่เคยโห่ไล่และตั้งฉายาให้เธอว่าเป็นนางงามที่ขี้เหร่ที่สุดในประวัติศาสตร์ จะต้องเปลี่ยนคำพูดเสียใหม่นะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้คุณ “ทวีพร คลังพลอย” เธอเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินแห่งหนึ่งค่ะ และต้องบอกเลยว่าเธอสวยขึ้นมากๆค่ะ เหมาะสมกับตำแหน่งนางสาวไทยจริง ๆ เลยทีเดียวนะคะ ส่วนทางด้านของคุณปูดำ สรารัตน์นะคะ ปัจจุบันเนี่ยประกอบธุรกิจอาหารเส้นใหญ่เฮาส์ค่ะ และอาหารเสริมสำหรับควบคุมน้ำหนักนะคะ และก็ยังมีงานแสดงอยู่เรื่อยๆ ผลงานเด่นของเธอก็ได้แก่ปริศนาของเวตาลค่ะ อุบัติเหตุเป็นนวนิยายนะคะ หมูแดงค่ะ บ่วงหงส์และดาวเปื้อนดินเป็นต้นค่ะ และเธอก็ยังเคยเป็นนักแสดงของช่อง7สีอีกด้วยนะคะ